สมรรถนะที่ สี่ คือทีมเวิร์กก็เป็นการให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเสริมแรง ให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน การปรับตัวบุคคลอื่น เข้ากับบุคคลอื่นเนาะการปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น การแสดงบทบาทผู้นำผู้ตามได้อย่างเหมาะสมอ้าวผอคนนี้รู้จักชื่นชม ผู้ใต้บังคับบัญชา รู้จักชื่นชมเพื่อนร่วมงาน เป็นผอที่มีสมรรถนะในด้านใดก็การทำงานเป็นทีมผอคนนี้ได้แสดงบทบาททั้งเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ก็มีสมรรถนะในการทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยนะนะชื่นชมให้กำลังใจ ยกย่องเชิดชูก็การทำงานเป็นทีมนะครับสมรรถนะที่ สี่ การทำงานเป็นทีมเนาะตัวบ่งชี้ตัวบ่งชี้ก็หลักในการจำตัวบ่งชี้ก็คืออร่วมมือให้เสริมแรง ปรับตัวแต่งเป็นผู้นำผู้ตามนะครับ หนึ่ง. การให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน ก็มีสมรรถนะทำงานเป็นทีม สอง. การแสดงบทบาทเป็นผู้นำผู้ตามได้อย่างเหมาะสม สาม. การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ และกลุ่มคนที่หลากหลาย สี่. การเสริมแรงให้กำลังใจส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงานนะครับ ส่วนลักษณะทีมงานที่ดี สี่ ประการ หนึ่ง. ต้องมีจุดมุ่งหมายและเป้าหมายที่ร่วมกันครับก็คือมีเป้าหมายร่วมกันมีมีจุดมุ่งหมายร่วมกันนะครับนี่คือการทำงานเป็นทีมที่ดี สอง. มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของบุคคลที่ดี มีโครงสร้างของทีม มีโครงสร้างแบบเป็นทางการ formal group มีโครงสร้างโครงสร้างของทีมที่ไม่เป็นทางการก็ได้ information group ส่วน สี่ คือสมาชิกมีบทบาทและหน้าที่มีความรู้สึกร่วมกันเป็นทีมเวิร์กคำว่าทีมเวิร์กก็ประกอบไปด้วย T คือ trust ต้องเชื่อถือได้ ก็คือน่าเชื่อถือพูดง่ายๆน่าเชื่อถือนะครับ E คือ empathy เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน A คือ agreement มีข้อตกลงร่วมกันอย่างนั้นอย่างนี้นะเนี่ยนะครับต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้อยู่ร่วมกันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ M คือ mutual นะครับ benefits นะครับก็คือแบ่งปันผลประโยชน์นะครับ W คือ uh, willing willingness นะครับก็คือเต็มใจทำงาน O คือ opportunity ก็คือให้โอกาสกันนะครับ R คือ recognition นะครับ recognition ก็คือสนับสนุนชื่นชมยินดี และ K ต้องมี knowledge คือมีความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนหลักการพื้นฐานเมื่อเกิดทีมขึ้น เพื่อทำให้เกิดทีมเนี่ยหนึ่ง communication ต้องมีการสื่อสารที่ดี ต้องมี leadership ต้องมีภาวะผู้นำที่ดี ต้องมี cooperation ก็คือการประสานงานเนี่ยคือ co-op อะเนาะคือการประสานงานนะครับ แล้วต้องมี competition คือการแข่งขันในทีมมีการแข่งขันเนี่ยมันมันก็จะเกิดแรงผลักดันที่ดีนะครับ ต่อมารูปแบบของการทำงานเป็นทีมแบบยึดหลัก สาม H ก็คือ H ก็คือการทำงานเป็นทีม Head คือคิดเป็นทีม Heart คือทำเป็นทีมนะครับทีนี้เรามาดูในสมรรถนะประจำสายงานนะครับหรือว่า functional competency สมรรถนะประจำสายงานหรือว่า functional competency ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ สมรรถนะใช่ไหมครับ ก็คือสมรรถนะที่ ห้า สมรรถนะการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ สมรรถนะในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคล สมรรถนะในเรื่องของการมีวิสัยทัศน์นะการสร้างวิสัยทัศน์สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่หนึ่งก็คือ สมรรถนะการวิเคราะห์และสังเคราะห์ Analytical Thinking and Conceptual Thinking หรือว่า เอ ที กับ ซี ที นะครับ มันหมายถึงความสามารถในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็มาแยกประเด็น แล้วก็เป็นส่วนแยกประเด็นออกเป็นส่วนๆ ตามหลักการหรือกฎเกณฑ์ที่กำหนด แล้วก็สามารถที่จะมารวบรวมสิ่งต่างๆ ไว้อย่างเป็นระบบ ก็คือวิแยกแยะสังเคราะห์คือรวบรวม วิแยกสังรวมนะครับ วิแยกสังรวมนะเพราะฉะนั้นมันก็คือความสามารถหรือสมรรถนะที่สามารถแยกแยะนะครับ แล้วก็เอามาจัดเป็นระบบได้เพื่อแก้ปัญหาในการพัฒนางานนะครับรวมทั้งสามารถวิเคราะห์องค์กรหรืองานหรือภาพรวม แล้วก็การดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบนะส่วนตัวบ่งชี้ก็มีด้วยกันนะครับสามตัวบ่งชี้ หลักในการจำตัวบ่งชี้ก็คือ วิเคราะห์ปัญหาได้วางแผนให้แก้ไขเชิงระบบ วิเคราะห์ปัญหาได้วางแผนให้แก้ไขเชิงระบบนะก็พูดง่ายๆว่านี่คือสมรรถนะวิเคราะห์และสังเคราะห์ที่ต้องวิเคราะห์ปัญหาก่อน แล้วก็มีการวางแผน แล้วก็ไขแก้ไขอย่างเป็นระบบนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา ความต้องการของงาน การเสนอทางเลือก แล้วก็แนวทางการป้องกัน แก้ไขปัญหางานในความรับผิดชอบ สอง ความเหมาะสมของแผนงานหรือโครงการในความรับผิดชอบ แล้วก็ สาม ความคิดเชิงระบบในการแก้ไขปัญหา แล้วก็พัฒนางานนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูในความคิดเชิงระบบก่อน ความคิดเชิงระบบก็คือ System Thinking หมายถึงการคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะเขาเรียกว่าความคิดเชิงระบบมีการคิดเป็นขั้นเป็นตอนอการคิดอย่างการคิดแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ โดยมองปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างครอบคลุมในการทำงานหรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้มาดูทฤษฎีและหลักการของสมรรถนะวิเคราะห์และสังเคราะห์ทฤษฎีและหลักการที่เกี่ยวข้องก็คือหลักการคิดเชิงระบบใช่ไหมครับ หลักการคิดเชิงระบบก็คือ พี ดี ซี เอ ของ Deming พี ดี ซี เอ คือหลักการคิดอย่างเป็นระบบของ Deming โดย P ก็คือ planning คือการวางแผน D คือ doing คือการปฏิบัตินะหรือว่าการดำเนินการใช่ไหมครับ การดำเนินการตามแผน C คือ checking ติดตามตรวจสอบติดตามประเมินผลนิเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ แล้วก็ A ก็คือ action การปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนา แล้วก็วนลูปไปนะครับวนไปหาการวางแผนต่อไป เมื่อมีการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาแล้วก็กลับไปวางแผนใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็นการคิดอย่างเชิงระบบนะการคิดเชิงระบบนี่นะฮะส่วนการวิเคราะห์นะการวิเคราะห์คือการแยกแยะนะครับก็คือ analysis ประเภทประเภทของการวิเคราะห์ หนึ่ง การวิเคราะห์ความสำคัญของปัญหา ปัญหามันคืออะไรวิเคราะห์ความสำคัญของปัญหา ว่าปัญหาอะไรที่มันสำคัญนะสองการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสัมพันธ์กับอะไรนะแล้วก็สามการวิเคราะห์หลักการนะครับโดยอาศัยอะไรครับอาศัยข้อมูลก็คือ Data ข้อมูลคือ Data เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่ผ่านการวิเคราะห์หรือสังเคราะห์ยังไม่ผ่านการประมวลผลหรือยังไม่ผ่านการ process กระบวนการประมวลผลนะเมื่อผ่านการวิเคราะห์และสังเคราะห์ผ่านการประมวลผลแล้วมันจะกลายมาเป็นสารสนเทศหรือว่า information โดยการวิเคราะห์จะยึดหลักอยู่ด้วยกันสามรอก็คือรอบรู้รอบคอบและรอบด้านนะครับตรงนี้คราวนี้ต่อมามาดูการสังเคราะห์การสังเคราะห์ก็คืออะไรฮะการรวบรวมหรือว่า concept นะคือ conceptual คือก็คือเป็น concept เหมือนเราจะทำอะไรเรามี concept ไหมการสังเคราะห์คือ concept นะครับหรือว่า synthesis นะฮะ synthesis ประเภทของการสังเคราะห์นะประเภทของการสังเคราะห์หนึ่งก็คือการสังเคราะห์ข้อความสองการสังเคราะห์แผนงานแล้วก็สามการสังเคราะห์ความสัมพันธ์โดยอาศัยอะไรอาศัยข้อมูลก็คือ Data นะครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้วข้อมูล Data คืออะไรหลังจากนั้นก็อาศัยสารสนเทศแล้วก็เหตุผลเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้โดยจะต้องในการสังเคราะห์เนี่ยจะต้องไม่ยึดติดอีโก้นะครับจะต้องไม่ยึดติดอีโก้จะต้องไม่ยึดติดความเป็นอีโก้ของตัวเองนะจะต้องไม่ยึดติดสามัญสำนึกหรือความเคยชินหรือความรู้สึกที่เคยปฏิบัติปฏิบัติมาหรือเคยเป็นมานะครับแล้วจะต้องไม่ไม่ยึดติดอารมณ์อารมณ์ในในการสังเคราะห์ในการคิดเวลานั้นนะครับต่อมานะครับเรามาดูองค์ประกอบองค์ประกอบของการคิดวิเคราะห์นะองค์ประกอบของการคิดวิเคราะห์หนึ่งก็คือความสามารถในการให้เหตุผลอย่างถูกต้องความสามารถในการให้เหตุผลอย่างถูกต้องสอง การคิดวิเคราะห์จะใช้เทคนิคคำถามอยู่ด้วยกันเจ็ดคำถามสู่การวิเคราะห์นะครับหนึ่งก็คือใครใครทำอะไรใครเป็นอย่างไรนะครับก็คือ who สองใครทำอะไร what อยู่ที่ไหน where และเมื่อไหร่ when และอย่างไรนะครับ how แล้วก็เท่าไหร่ how many แล้วก็ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ why นะครับส่วนลำดับขั้นตอนของการวิเคราะห์อยู่ด้วยกันเจ็ดขั้นตอนหนึ่งประเด็นแรกเลยคืออ่าเราต้องทำความเข้าใจประเด็นปัญหาก่อนว่าปัญหามันคืออะไรปัญหามันคืออะไรพูดง่ายถ้าเป็นทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าทุกข์เนาะนะครับทุกข์ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เขาก็คงจะเรียกว่าหาปัญหาหาเรื่องก่อนเนาะกำหนดปัญหาใช่ไหมครับทำความเข้าใจประเด็นปัญหาก่อนสองก็คือรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาถ้าเป็นถ้าเป็นทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าสาเหตุสาเหตุก็คือทุกสมุทัยใช่ไหมฮะสมุทัยทุกสมุทัยก็คือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาก่อนถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าการรวบรวมข้อมูลการรวบรวมข้อมูลทางถ้าทางวิจัยก็เรียกว่าอะไรเอกสารที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเมื่อรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาแล้วก็สามคือมาพิจารณาความน่าเชื่อเชื่อถือของข้อมูลนะก็คือดูซิว่าข้อมูลนี้มันน่าเชื่อถือไหมอันที่สี่คือมาจัดระบบข้อมูลอันนี้คือ Data ยังไม่ได้มีการกระบวนการที่จะมาวิเคราะห์ให้มันว่ามันจริงหรือไม่จริงหลังจากนั้นก็มาจัดการระบบข้อมูลก็กลายมาเป็นสารสนเทศหรือว่าอะไรนะ information หลังจากนั้นก็มาตั้งสมมติฐานสมมติฐานว่าปัญหามันเกิดขึ้นอย่างไรแบบไหน แล้วก็มาสรุปแล้วก็ประเมินข้อสรุปนะครับคราวนี้เรามาดูทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์และสังเคราะห์นะครับในสมรรถนะวิเคราะห์และสังเคราะห์ก็คือในเรื่องของแผนผังก้างปลาแผนผังก้างปลาเนี่ยมันจะเป็นการใช้งานที่เรียกว่าหาสาเหตุและผลนะครับหาสาเหตุโดยแผนผังหาสาเหตุและผลเป็นแผนผังที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างปัญหากับสาเหตุทั้งหมดที่เป็นไปได้ที่อาจก่อให้เกิดปัญหานั้นขึ้นมาคือในแผนผังก้างปลาเนี่ยนะครับมันเป็นแผนผังที่ใช้ลักษณะคือการหาสาเหตุ หาเหตุผลหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับโดยแผนผังก้างปลาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับโครงสร้างของแผนผังก้างปลานะก็คือนี่นี่คือหัวปลานะครับหัวปลานี่คือนี่คือปัญหาเนาะส่วนหางปลานี่คือตรงตรงตรงนี้ตรงเส้นนี้คือกระดูกสันหลังของปลาใช่ไหมครับแล้วมันก็จะแยกย่อยออกไปเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหานะจะมีสาเหตุหลักสาเหตุย่อยอะไรก็แล้วแต่เขาใช้หลักในการหาสาเหตุของปัญหาโดยใช้แผนผังก้างปลาถ้าเขาสอบถามว่าในการวิเคราะห์หาสาเหตุเราจะใช้ทฤษฎีอะไรในการหาสาเหตุของปัญหานะถ้ามันมีช้อยแผนผังก้างปลาเราก็ตอบแผนผังก้างปลาได้เลยนะครับเพราะนั้นแผนผังก้างปลาก็ประกอบด้วยส่วนปัญหาส่วนผลลัพธ์ problem or effect ซึ่งจะแสดงอยู่ในหัวปลาก็คือส่วนปัญหานั่นแหละแล้วก็มีส่วนสาเหตุนะคือสามารถแยกย่อยออกไปได้อีกนะแล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลผลกระทบต่อปัญหาสาเหตุหลักสาเหตุย่อยก็ประมาณนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่าแผนผังก้างปลาเนี่ยมันก็เทียบเคียงได้กับ mind map เหมือนกันจากขั้นตอนทั้งหกขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือถ้าเป็น mind map ก็ได้นะครับหนึ่งก็คือกำหนดประโยคปัญหาที่หัวปลาก่อนนะส่วนมันจะตรงกับ mind map ก็คือการกำหนด subject ก็คือตัวตรงกลางอ่ะตรงกลางของ mind map สองกำหนดกลุ่มปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหานั้นนะครับถ้าเป็น mind map ก็แตกแขนงออกไปใช่ไหมครับถ้าเป็นก้างปลาก็เป็นก้างที่มันแตกออกไปสามระดมสมองเพื่อหาสาเหตุในปัจจัยสี่หาสาเหตุหลักของปัญหาห้าจัดลำดับความสำคัญของสาเหตุแล้วก็หกใช้แนวทางการปรับปรุงที่จำเป็นเพราะนั้นในในข้อสอบเนี่ยมันมันจะไม่ออกถ้าข้อสอบถามว่าในการจะหาสาเหตุของปัญหาเราจะใช้ทฤษฎีอะไรในการหาสาเหตุของปัญหาเราก็ตอบว่าแผนผังก้างปลานะครับส่วนการวางแผนหรือแผนการวางแผนก็คืออะไรครับ planning เนาะเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับเป็นกระบวนการแรกของการบริหารจัดการในองค์กรเลยนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นกระบวนการแรกของการบริหารจัดการองค์กรเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดทางเลือกของภารกิจก็คือ mission หรือพันธกิจเป็นการเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดวัตถุประสงค์หรือ objective แล้วก็กิจกรรม activity นะต่างๆที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งแผนนะครับแต่สิ่งที่แสดงถึงความตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะดำเนินการอย่างไรภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยนะฮะเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ก็อยู่ในวางแผนด้วยนะครับเพื่อเป็นรายละเอียดสิ่งที่จะทำนะครับโดยวิธีการในการดำเนินงานภารกิจหรือว่าพันธกิจเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในแผนนะครับเป็นหน้าที่อะไรและองค์กรต้องทำอะไรก็อยู่ในแผนนะฮะอ่าแล้วก็เป็นหน้าที่ตามกฎหมายนะครับไม่ทำก็ไม่ได้นะนี่คือการวางแผนส่วนวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์คือ objective นะวัตถุประสงค์คือ objective objective อ่าวัตถุประสงค์คืออะไร คือความคาดหวังที่องค์กรกำหนดขึ้นในแต่ละกิจกรรม สิ่งที่องค์กรต้องการให้เป็นในกิจกรรมนั้นๆ โดยมีเป้าหมายก็คือ target ที่องค์กรต้องการในกิจกรรมบรรลุผล ถ้าข้อสอบถามว่าแล้วการกำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยจะใช้อะไรเป็นตัวกำหนดวัตถุประสงค์ในการวางแผนงานให้เราใช้ทฤษฎีในเรื่องของการวางวัตถุประสงค์ก็คือ SMART SMART เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดวัตถุประสงค์ได้อย่างดี ก็คือ S คือ sensibility ต้องมีความชัดเจนเป็นไปได้ M ก็คือ measurable อ่า measurable เนี่ยครับก็คืออ่าสามารถวัดได้ A ก็คือ attainable ก็คือบรรลุจุดมุ่งหมายได้ R ก็คือ reasonable ก็คือมีเหตุมีผลสามารถอธิบายได้ T คือ time มีระยะเวลาหรือ timeline นะครับมีระยะเวลาที่แน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าข้อสอบถามเรื่องของการกำหนดวัตถุประสงค์ก็คือ SMART นะครับส่วนประเภทของแผนนะครับประเภทของแผน ประเภทของแผนถ้าเราดูก็คือมันมีตามระยะเวลาเนาะถ้าเราแยกตามระยะเวลามันก็มีระยะสั้น ระยะสั้นก็คือแผนปฏิบัติ แผนปฏิบัติการประจำปี ก็คือโรงเรียนทำทุกปีเนี่ยเขาเรียกว่าแผนระยะสั้น หรือแผนงบประมาณประจำปีนี่แผนระยะสั้น แผนระยะกลางก็อย่างเช่น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในระยะ สามถึงห้า ปีเนี่ยนะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็อยู่ในระยะ ห้า ปีใช่ไหมคือแผนระยะกลางนะส่วนแผนระยะยาวนะครับก็คือยุทธศาสตร์ชาติอย่างเงี้ยนะฮะยุทธศาสตร์ชาติก็เป็นแผนระยะยาว แผนการศึกษาแห่งชาติอย่างเงี้ยก็เป็นแผนระยะยาวนะครับก็คือมันอยู่อยู่ช่วงระหว่างเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะแผนระยะยาวเนี่ยมันจะอยู่ช่วงระหว่าง สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปี อย่างแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยก็ ยี่สิบ ปีนะครับแผนการศึกษาแห่งชาติก็ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นแผนระยะยาวเนาะส่วนถ้าเราแยกตามลำดับของการวางแผนนะครับแยกตามระดับของการวางแผน ถ้าระดับสูงนะก็จะใช้แผนระยะยาวนะครับเป็นแผนกลยุทธ์นะอย่างระดับสูงก็จะใช้ยุทธศาสตร์ชาติ ระดับกลางก็เป็นแผนระยะกลาง ระดับต้นก็แผนระยะสั้นก็คือแผนปฏิบัติการประจำปีพวกนี้แต่นี้ถ้าเราแยกตามลำดับขั้นของการของแผนของในองค์กรนะครับแยกตามลำดับขั้นของแผนในองค์กรนะครับก็คือแผนกลยุทธ์นะ strategic plan กับแผนปฏิบัติการ อันนี้ในองค์กรจะใช้เยอะจะใช้แผนกลยุทธ์กับแผนปฏิบัติการ อย่างโรงเรียนเราก็ใช้ทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งแผนกลยุทธ์แล้วก็แผนปฏิบัติการนะครับต่อมาครับก็คือถ้าแยกตามลำดับการบริหารประเทศก็จะมีแผนระดับชาตินะครับแผนระดับชาติ อย่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยก็เป็นแผนระยะกลาง ส่วนแผนการศึกษาแห่งชาตินี่ก็แผนระยะยาวใช่ไหมครับแผนระยะยาว ส่วนแผนระดับภูมิภาคแล้วก็แผนระดับท้องถิ่นก็นี่คือแยกตามระดับของการบริหารประเทศ ส่วนกระบวนการในการวางแผนหรือว่า planning process นะหนึ่งเราต้องศึกษาสภาพปัญหาโดยใช้ SWOT analysis ก็ได้นะครับสองการกำหนดโครงสร้างในการวางแผนนะครับเมื่อวิเคราะห์ SWOT แล้วก็คือการวิเคราะห์ทั้งภายในและภายนอกแล้ว เราก็มากำหนดโครงสร้างในการวางแผนกำหนดโครงสร้างในการวางแผนกำหนดโครงสร้างในการวางแผนเราก็ใช้ลักษณะของ วี เอ็ม God วี เอ็ม God ก็คือต้องมีวิสัยทัศน์ มีพันธกิจ มีเป้าประสงค์ มีวัตถุประสงค์ แล้วก็มีเป้าหมายนะครับ Vision Mission Goal Objective แล้วก็ Target สามกำหนดวัตถุประสงค์ก็กำหนดวัตถุประสงค์โดยใช้ SMART อ่าเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ SMART สี่ การวิเคราะห์ทางเลือกและการจัดทำแผน แล้วก็ ห้า ปฏิบัติตามแผน หก ประเมินผลและปรับปรุง ส่วนปัญหาอุปสรรคของการวางแผนนะครับ หนึ่ง ก็คือผู้บริหารขาดความรู้ความเข้าใจ ขาดความเชื่อถืออ่าแล้วก็ขาดความเชื่อถือคุณค่าของการวางแผนคือคือไม่อยากวางแผน แล้วก็ไม่มีความรู้ในการที่จะวางแผนนะฮะสองการวางแผนต้องใช้ทรัพยากรงบประมาณและบุคลากรและเวลา สาม การวางแผนการวางแผนเนี่ยต้องใช้ข้อมูล ต้องใช้สารสนเทศที่เที่ยงตรงและก็เชื่อถือได้ สี่ การวางแผนแล้วไม่นำไปปฏิบัติ อันนี้ถือว่าไม่รู้จะวางแผนไปทำไมเนาะอันนี้ถือว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ห้า ผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่เข้าใจคุณค่าความสำคัญของการวางแผนนะครับ อันนี้อุปสรรค ส่วนการวางแผนเชิงกลยุทธ์เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การวางแผนกลยุทธ์ strategic plan สอง การนำแผนกลยุทธ์ไปปฏิบัติ และ สาม การควบคุมและประเมินผลกลยุทธ์ การวางแผนเชิงกลยุทธ์มี สาม ขั้นตอน วางแผนนำไปใช้นำไปปฏิบัตินำไปใช้ก็ได้ปฏิบัติก็ได้นะควบคุมหรือว่าประเมินผลก็ได้นะนะวางแผนนำไปใช้ประเมินผลนะครับส่วนการวางแผนกลยุทธ์ของเก้าขั้นตอนของดรอุทัยก็คือ หนึ่ง การวิเคราะห์ภารกิจพันธกิจ Mission Analysis วิเคราะห์สภาพแวดล้อมในอนาคต Environment Analysis หลังจากนั้นก็มาวิเคราะห์องค์กรก็คือ SWOT Analysis หลังจากนั้นก็มากำหนดวิสัยทัศน์คือ Vision มาค้นหาอุปสรรคในการดำเนินงานหกการกำหนดกลยุทธ์ เจ็ด การกำหนดนโยบาย แล้ว แปด การกำหนดกิจกรรม Activity และ เก้า การจัดทำแผนกลยุทธ์ Strategic Planning นะครับส่วนกระบวนการในการวางแผนกลยุทธ์มี สี่ ขั้นตอนนะครับหนึ่ง ต้องวิเคราะห์องค์กรโดยใช้ SWOT Analysis สอง กำหนดทิศทางในอนาคตก็คือ วี เอ็ม GOT นะครับ วี เอ็ม GOT กำหนดทิศทางในอนาคตนะก็คือ Vision พันธกิจ จุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายก็มันจะมีทั้ง Goal ทั้ง Objective ทั้ง สอง อันก็ได้นะครับ แต่ว่าจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ จะมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวก็ได้ หรือจะมีเป้าประสงค์อย่างเดียวก็ได้ หรือจะมีทั้งเป้าประสงค์แล้วก็มีทั้งวัตถุประสงค์ก็ได้นะครับ แล้วก็มากำหนดกลยุทธ์หลังจากนั้นเมื่อกำหนดกลยุทธ์มันต้องมากำหนดอีก สอง ตัว ก็คือกำหนดปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ ซี เอส เอฟ กับตัวบ่งชี้ความสำเร็จคือ เค พี ไอ นะฮะคราวนี้การวิเคราะห์สภาพภายในองค์กรภายในหน่วยงาน SWOT Analysis อันนี้ก็เรามาทบทวนอีกนิดนิดนึงก็ได้นะครับ ก็คือ S Strength ก็คือจุดแข็งเนาะจุดแข็ง Weakness ก็คือจุดอ่อนขององค์กร อันนี้ก็คือภายในภายใน Opportunity ก็คือโอกาส ส่วน Threat ก็คือปัญหา อันนี้ก็คือภายนอก ส่วนการวิเคราะห์ภายในเราก็ใช้ เซเว่น เอส นะก็คือ หนึ่ง Structure โครงสร้างองค์กรเป็นอย่างไร ถ้าดีก็จุดแข็ง ถ้าไม่ดีก็จุดอ่อน System ก็คือระบบการปฏิบัติงานเป็นยังไง ถ้าดีก็เป็นจุดแข็ง ถ้าไม่ดีก็จุดอ่อน บุคลากรเป็นยังไง ทีมงานเป็นยังไงในสถานศึกษาในองค์กร ถ้าดีมีความสามารถสามัคคีกันดีก็เป็นจุดแข็ง ถ้าไม่ดีความสามารถไม่มีสมรรถนะไม่ทำอะไร ไม่สามัคคีก็เป็นจุดอ่อน skill ก็คือทักษะของบุคลากรเป็นยังไง ทักษะของบุคลากรเป็นอย่างไร นะครับเก่งไหมหรือไม่เก่ง strategy มีกลยุทธ์ไหมยุทธศาสตร์ไหมมีการทำโมเดลในโรงเรียนไหมนะครับโมเดลอย่างเช่นโมเดลในการบริหารอะไรก็ว่าไปนะครับมีสไตล์ไหมรูปแบบของการบริหารอ่าแล้วก็ share value ก็คือค่านิยมร่วมทั้งหมดใน เจ็ด เซเว่น เอส เนี่ยตัวไหนสำคัญที่สุดก็คือตัวที่ เจ็ด ก็คือ share value share value สำคัญที่สุดในทั้ง เจ็ด เอส เนี่ยนะครับเพราะว่าค่านิยมเนี่ยถ้ามันมีค่านิยมร่วมเนี่ยอย่างอื่นมันก็จะมันก็จะเกิดขึ้นได้แล้วมันก็จะเอ่อเป็นจุดแข็งได้นะครับแต่ถ้าคือหมายถึงว่าสมมุติว่าผอ.จะทำอะไรหรือจะดำเนินการอะไรเนี่ยแล้วครูไม่เอาด้วยครูไม่เล่นด้วยไม่ไปด้วยเนี่ยมันก็ยากนะมันก็ยากมันก็เลยต้องมาดูว่าเรามีค่านิยมร่วมกันไหมมีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายเดียวกันไหมเนี่ยนะครับใน Share Value ส่วนการวิเคราะห์ภายนอกนะครับก็จะใช้ Place หรือ Step ก็คือมันก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่มันเปลี่ยนที่เฉยๆนะครับเปลี่ยนตัวอักษรเฉยๆนะครับหนึ่งก็คือ P Policy การเมืองรอบนอกเนี่ยอันนี้โรงเรียนนะอันนี้โรงเรียนรอบนอกโรงเรียนคือชุมชนนะชุมชนเป็นยังไงการเมืองเป็นยังไงนะครับเลือกตั้งแต่ละทีก็ทะเลาะเบาะแว้งกันจบเลือกตั้งแล้วก็ทั้งพี่ทั้งน้องก็ทะเลาะกันก็มีนะครับแต่ว่าบางที่เขาก็การเมืองเขาก็ดีเลือกตั้งจบเขาก็โอเคกันไม่มีอะไรหรือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเอ่อ E ก็คือ economic นะครับ economic คือเศรษฐกิจเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับเอ่อในรอบโรงเรียนของเราเนี่ยในชุมชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างดีหรือไม่ดีเวลาทำผ้าป่าทีเวลาทำเอ่อระดมทรัพยากรทีเนี่ยโอ้ได้เป็นเป็นแสนเป็นล้านนะครับหรือว่าได้น้อยได้มากเนี่ยมันก็คือดูที่เศรษฐกิจของรอบโรงเรียนเราเนี่ยมันดีไหมนะครับมันเป็นโอกาสหรือมันเป็นอุปสรรคนะครับส่วน S คือโซเชียลสังคมเป็นยังไงในรอบโรงเรียนมีแต่ยาบงยาบ้ามีแต่เด็กวงเด็กแว้นมีแต่ปัญหาสังคมนะฮะเดี๋ยวนี้มันก็เยอะเนาะอะไรนะคนสติไม่ดีอ่ะนะคนเป็นโรคจิตเวชนะครับตอนนี้เยอะมากเลยนะตอนนี้เยอะมากเลยแล้วก็ T คือเทคโนโลยีคือเป็นยังไงบ้างครับในรอบชุมชนโรงเรียนเราเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีเป็นอย่างไรบ้างนะครับดีไหมอินเทอร์เน็ตไวไหมอะไรเงี้ยเนาะนะครับเมื่อเรา SWOT มาแล้วคราวนี้เราก็มากำหนดทิศทางนะในอนาคตกำหนดทิศทางในอนาคตนะครับอันดับแรกคือเรากำหนดวิสัยทัศน์ก่อนนะครับกำหนดวิสัยทัศน์ก็คือ vision vision ก็คือความคาดหวังในอนาคตขององค์กรที่ทำให้เกิดขึ้นหรือต้องการให้เกิดขึ้นในภายในระยะเวลาหรือสามารถนำไปปฏิบัติได้หรือเป็นไปได้นะครับมันคือภาพในอนาคตที่ต้องการให้เป็นหลักการเขียนก็คือสั้นง่ายให้พลังย้อนอดีตมองปัจจุบันฝันถึงอนาคตส่วนพันธกิจพันธกิจมันจะไปเอาวิสัยทัศน์เนี่ยมาเป็นตัวกำหนดนะครับเป็นข้อๆไปแตกไปแตกวิสัยทัศน์เนี่ยมาเป็นพันธกิจเป็นการกำหนดขอบเขตของงานนะบทบาทหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติให้บรรลุวิสัยทัศน์แสดงแนวคิดวิธีการทำงานเวลาเราเวลาเราจะกำหนดพันธกิจเนี่ยไปดูที่วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์มันเป็นสั้นง่ายให้พลังนะมันเป็นข้อความแค่นี้แต่เอาไอ้ข้อความแค่นี้มาแตกเป็นพันธกิจเพื่อให้มันเกิดวิสัยทัศน์นั้นเกิดขึ้นส่วนจุดมุ่งหมายก็คือ goal หรือว่าเป้าประสงค์นะ objective ก็เป็นวัตถุประสงค์ใช่ไหมก็คือผลลัพธ์หรือผลที่สำเร็จที่องค์กรต้องการนะอันนี้ตอนนี้ก็เรามาเมื่อเราวิเคราะห์ SWOT แล้วมันก็ได้มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ S กับ O เนี่ยก็คือจุดแข็งข้างในแข็งข้างนอกโอกาสเนี่ยนะก็คือดาวรุ่งก็จะเป็นเชิงรุกลุยเร่งขยายเพิ่มงานสร้างเครือข่ายเพิ่ม ก็ดูตรงนี้มันมันจะเป็นข้อสอบมันจะออกแถวๆนี้แหละนะครับถ้า S T ก็คือข้างในแข็งข้างนอกเป็นอุปสรรค อันนี้บัวแม่ลูกอ่อนนะครับก็รักษาเสถียรภาพไว้ stability นะครับก็คือรักษางานเด่นไว้ประคับประคองงานเก่าไว้นะครับส่วน W O ก็คือข้างในเนี่ยอ่อนข้างนอกนี่โอกาส อันนี้เรียกว่า question mark คำถาม ก็พลิกฟื้นนะครับ ปรับปรุงพัฒนาร่วมทุนสร้างเครือข่ายนะครับ ส่วนถ้าข้างในก็อ่อนข้างนอกก็อุปสรรค อันนี้สุนัขจนตรอกก็ทบทวนตัดทอนนะครับ ทบทวน ลดงานยุบเลิกโอนย้ายเขียนย้ายนะครับ ส่วนการกำหนด ซี เอส เอฟ กับ เค พี ไอ นะครับ ซี เอส เอฟ กับ เค พี ไอ ก็สำหรับ ซี เอส เอฟ ก็คือปัจจัยแห่งความสำเร็จ Critical Success Factor เป็นปัจจัยหรือเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จขององค์กรหรือการดำเนินงานนะครับ แล้วก็ตัวชี้วัดความสำเร็จนะก็คือ เค พี ไอ Key Performance Indicator เป็นการกำหนดวิธีการหรือวิธีการที่จะวัดความสำเร็จของแต่ละเป้าหมายนะครับ นี่คือตัวชี้วัดความสำเร็จ เค พี ไอ ส่วนการกำหนด ซี เอส เอฟ กับ เค พี ไอ ลักษณะของ เค พี ไอ ก็คือวัดในเชิงปริมาณ วัดจากผลผลิตและผลลัพธ์จากการดำเนินงาน การกำหนดวิธีการจะวัดความสำเร็จของแต่ละเป้าหมาย บอกถึงคุณลักษณะและปริมาณของผลงาน แล้วก็กำหนดในลักษณะมาตรฐานเทียบเคียงกันนะครับ ใช้ benchmarking ก็ได้นะครับ ใช้ benchmarking ก็ได้นะครับ ในการเทียบเคียงความสำเร็จนะ โดย เค พี ไอ ที่ดี หนึ่ง จะยึดวัตถุประสงค์เป็นหลักในการสร้างเครื่องมือ แล้วก็ต้องสอดคล้องตรงกับประเด็นที่ต้องการจะวัดอย่างเป็นรูปธรรม สามารถวัดได้สังเกตได้นะครับ จบแล้วก็คือสมรรถนะวิเคราะห์และสังเคราะห์